คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหา spoil ถ้าใครไม่ชอบการ spoil สามารถกดปิดคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าใครชอบการ spoil หรือว่าไม่ได้มีติดอะไรก็สามารถดูคลิปนี้ต่อไปได้นะจ๊ะ
เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆจากเรื่อง Jujutsu Kaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้เราก็จะมาตามมังงะมหาเวทผนึกมารตอนที่ 163 นะครับผมจากคลิปที่แล้วเราตามตอนที่ 162 ไปใช่ไหมตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาตามตอนที่ 163 ซึ่ง 164 เนี่ยได้มาแล้วนะครับผมแน่นอนว่าเดี๋ยวผมจะตามมาแบบติดๆกันให้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วก็ถ้ากดกันแล้วก็เดี๋ยวไปเริ่มมันได้เลยเดี๋ยวขอย้อนกลับไปในตอนที่ 62 หรือว่า 162 สักนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่อาจจะยังไม่ได้ดูหรือว่ายังไม่ได้ฟังนะครับแต่คิดว่าส่วนใหญ่น่าจะฟังแล้วแหละแต่ย้อนให้นิดนึงซึ่งในตอนที่ 162 เนี่ยยูจิได้ปะทะกับฮาบะใช่ไหมแล้วก็เป็นฝ่ายยูจิที่ชนะไปนะครับหลังจากนั้นตัวของยูจิแล้วก็อามาอิเนี่ยก็ได้เดินทางไปนะครับเพื่อที่จะไปหาตัวของฮิกุรุมะและทางด้านเมกุมิแล้วก็เลมี่เนี่ยก็เดินทางไปเหมือนกันซึ่งความบรรลัยของตอนนี้ก็คือไม่รู้ว่าตัวของอามาอิหรือว่าเลมี่นะครับผมที่เป็นคนหลอกตัวของยูจิหรือว่าเมกุมินั่นเองแล้วก็ในช่วงท้ายของมังงะเนี่ยก็จะปรากฏภาพชายคนหนึ่งที่เหมือนจิโก้ข้างถนนนะครับผมที่นั่งถอดเสื้อแล้วแบบใส่กางเกงขาสั้นรออยู่นะครับว่าจะมีหนูตัวใหม่มาหรือเปล่าและหลังจากนั้นเนี่ยภาพก็ได้ตัดมาในตอนที่ 163 ฉากแรกเลยนะครับก็จะเป็นฉากที่เหมือนกับเด็กนักเรียนเนี่ยคุยกันและดูเหมือนว่าจะเป็นฉากย้อนอดีตของตัวอามาอิด้วยนะครับผมซึ่งมีเด็กนักเรียนที่มีแบบว่ารูปร่างออกอวบๆหน่อยนะครับผมเขาเนี่ยได้มีการพูดขึ้นมานะครับว่าฮะอะไรนะและหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้มีการพูดออกมาจากอามาอินะครับผมที่ตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าจะพูดออกมาว่าไม่ใช่อย่างนั้นและตัวของอามาอิเนี่ยก็เลยได้มีการพูดต่อว่าทำแบบนี้ อะไรนะและต่อมานะครับผมทางด้านตัวของเด็กที่มีรูปร่างที่แบบออกอวบๆหน่อยเนี่ยก็โดนเพื่อน3คนเนี่ยกำลังรังแกอยู่นะครับผมแล้วก็ได้มีข้อความนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นคำพูดของใครแต่น่าจะเป็นคำพูดของอามาอินะครับผมที่เขาเนี่ยได้มีการพูดขึ้นมาว่าอย่างเงียบนายต้องหัวเราะและหลังจากนั้นนะครับผมภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่ตัวของอามาอิที่ณตอนนั้นเนี่ยยืนอยู่ด้านหลังไอ้แก๊ง3คนนั้นนะครับผมและดูเหมือนว่าจะมีการเขียนต่อว่าฉันบอกนายแล้วจริงๆว่าฉันเนี่ยไม่ได้ทำแต่ทำไมนายถึงไม่เข้าใจล่ะนายเป็นใบ้งั้นเหรอและหลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการพูดต่อว่าพวกเหล่านี้ไม่ได้ฉลาดหรือว่าแข็งแกร่งอะไรเลยแต่พวกมันเนี่ยแค่มั่นใจในตัวเองก็เท่านั้นเองแค่ยิ้มและไหลไปตามกระแสเพื่อไม่ให้พวกมันโกรธก็พอและคนอื่นเนี่ยจะไม่เห็นนายเป็นเบ้และบางครั้งเนี่ยสิ่งดีๆก็จะตามเข้ามาขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนี่ก็เป็นการพูดออกมาจากอามาอิที่ดูเหมือนว่า เขาเนี่ยจะเอาตัวรอดเก่งมากเลยนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าไอเด็ก3คนนั้นเนี่ยมันก็ยังคงแกล้งนะครับผมตัวของเด็กที่มีรูปร่างอ้วนอยู่นะครับผมและจู่ๆก็มีชายคนหนึ่งเดินมาพูดนะครับผมในระหว่างที่เด็กคนออกอวบๆเนี่ยกำลังโดนแกล้งนะครับเขาได้พูดขึ้นมาว่าพอได้แล้วและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของอามาอิเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าไอ้โง่อีกคนนึงโผล่มาแล้วหรอและหลังจากนั้นนะครับชายทั้ง3คนนั้นเนี่ยก็ได้มีการพูดออกมานะครับว่านั่นมันเครื่องแบบมัธยมต้นตะวันตกมัธยมระวังปากของนายด้วยมิฉะนั้นเราจะต้องสอนบทเรียนให้แก่เขาหน่อยแล้วและหลังจากนั้นไอ้ชาย3คนนี้เนี่ยก็พุ่งเข้าไปนะครับผมส่วนชายคนที่พูดว่าพอได้แล้วเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นพระเอกของเรานั่นคือยูจินั่นเองและหลังจากที่ยูจิเนี่ยกำลังโดนไอ้พวกที่เป็นนักเลงเนี่ยพุ่งเข้ามาต่อยนะครับผมก็ยูจิเนี่ยก็เลยได้ต่อยสวนกลับไปนะครับซึ่งต้องบอกว่าไอ้3คนนี้เนี่ยหาเรื่องผิดคนเลยนะครับเพราะว่ายูจิเนี่ยตอนที่เขายังไม่ได้เป็นเกี่ยวกับพวกผู้ใช้คุณไสยเนี่ยเขาก็ถือว่ามีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายเนี่ยผิดปกติยิ่งกว่าคนอื่นอยู่แล้วนะครับผมหลังจากที่ยูจิต่อยชายคนหนึ่งไปแล้วนะครับผมอีก2คนเนี่ยมันก็รีบพุ่งเข้ามาช่วยเหลือเพื่อนของมันซึ่งตัวของอามาอิในเวลานั้นเนี่ยตกใจมากกับความแข็งแกร่งของยูจินะครับผมและตัวของยูจิเนี่ยก็สามารถจัดการกับชายอีก2คนได้แบบสบายๆเลยนะครับผมโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่บาดเจ็บเลยแม้แต่น้อยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าตัวของยูจิเนี่ยจะหันมาพูดกับตัวของอามาอิว่า แล้วนายล่ะ จะเอายังไงก็ว่ามาแล้วตัวของอามาอิก็แบบพูดออกมาแบบเสียงสั่นๆว่า ฉันแล้วก็เงียบไปนะครับแล้วก็ได้มีข้อความระบุไว้ว่าผู้เล่นเกมคัดออกอิตาโดริยูจิแล้วก็ลินอามาอินะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยภาพได้ตัดมาทางเมกุมิที่ตอนนี้เนี่ยเมกุมิเรียกตัวของเรมี่ว่าเฮ้ยตัวของเรมี่ก็แบบหันกลับมาว่าอะไรและหลังจากนั้นนะครับเมกุมิก็เลยได้มีการพูดออกไปว่าหากเธอกำลังวางแผนที่จะผ่านอิเคบุคุโระไปยังชินจูกุเนี่ยอย่าเลยดีกว่าและหลังจากนั้นก็ได้มีการเรียงแผนที่ขึ้นมานะครับว่าจุดเริ่มต้นอิเคบุคุโระแล้วก็ชินจูกุนะครับผมก็ตัวของเมกุมิเนี่ยก็เลยได้พูดต่อว่าบริเวณนี้เนี่ยมีเสบียงมากมายดังนั้นเนี่ยเราจะไปเจอผู้เล่นคนอื่นๆอีกเพราะว่าตัวของเรมี่เนี่ยกะจะพาตัวของยูจิเนี่ยไปที่อิเคบุคุโระนะครับผมเพื่อไปชินจูกุนั่นเองนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นแผนของเรมี่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยตัวของเรมี่เนี่ยได้มีการพูดกลับมาว่ามี2เหตุผลที่ฉันเนี่ยจะไปทางนี้เส้นทางเนี่ยเรียบง่ายนี่คือเหตุผลแรกและก็ฉันเนี่ยมีฐานทัพอยู่ใกล้ๆนี่คือเหตุผลที่2อย่างน้อยเนี่ยก็ให้ฉันได้อาบน้ำฉันแทบจะไม่ได้พักผ่อนเลยตั้งแต่เมื่อวานนะครับผมนี่คือเหตุผลที่เลมี่เนี่ยบอกเมกุมิไปนะครับว่าทำไมเขาถึงต้องเลือกพามาทางนี้นั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าฉากเนี่ยจะตัดไปทางอามาอิที่ณตอนนี้เนี่ยได้พายูจิมาถึงที่หมายแล้วนะครับผมก็คือที่ตัวของ ฮิกุรุมะอยู่นั่นเองซึ่งตัวของอามาอิเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาว่าฮิกุรุมะเนี่ยใช้โรงละครแห่งนี้เนี่ยเป็นฐานทัพถ้าเขายังไม่ย้ายไปนะก็น่าจะอยู่ที่นี่นั่นแหละและหลังจากนั้นนะครับยูจิเนี่ยก็เลยได้บอกกลับไปว่าโอเคขอบคุณมากนั่นเป็นประโยชน์จริงๆเลยนะขอบใจและต่อมานะครับทางด้านตัวของอามาอิเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวและตัวของยูจิก็เลยได้พูดใช่ไหมและหลังจากนั้นนะครับตัวของอามาอิเนี่ยเขาก็เลยได้มีการพูดต่อว่านายจะเข้าไปจริงๆเหรอยูจิและหลังจากนั้นนะครับทางด้านยูจิเนี่ยเขาก็เลยได้พูดกลับมาว่าฉันต้องการพบเพื่อนดังนั้นฉันจึงรีบและหลังจากนั้นนะครับตัวของอามาอิเนี่ยเขาก็เลยได้มีการพูดกลับมาว่าฉันไม่เคยเจอฮิกุรุมะเลยแต่ครั้งหนึ่งเขาเคยโจมตีฮาบะจนเนื้อแตกนะครับผมก็คือเป็นการทุบหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าตัวของฮิกุรุมะเนี่ยเขาใช้เหมือนกับไอ้ที่ทุบของศาลนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยยูจิก็เลยได้พูดกลับมาว่าโอ้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งเพราะว่าฉันเองเนี่ยก็สามารถจัดการเจ้าเฮลิคอปเตอร์นั้นได้เหมือนกันนะดังนั้นเนี่ยฉันน่าจะเอาอยู่แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆเนี่ยฉันก็จะวิ่งหนีได้ทันเชื่อฉันและหลังจากนั้นนะครับตัวของอามาอิเนี่ยเขาก็เลยได้พูดกลับมาว่า ฉันว่านะครับผมหลังจากนั้นตัวของยูจิเนี่ยก็เดินเข้าไปเลยนะครับผมไม่ได้สนใจว่าเขาจะพูดอะไรต่อนะครับผมมีหันกลับมาพูดเล็กน้อยว่าแล้วเจอกันนะอามาอิและต่อมานะครับทางด้านอามาอิก็เลยได้พูดส่งท้ายว่าพูดสินายต้องพูดมันสิ่งนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ขอโทษนะอิตาโดริและก็ได้มีข้อความเขียนระบุไว้ว่า เสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำตาลนั่นเองนะครับผมนี่ก็คือเป็นการระบุเอาไว้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดมาที่ชายคนหนึ่งที่เขาได้พูดกลับมาว่าฮิกุรุมะเหรอขอโทษนะแต่ฉันเนี่ยชื่อเล็กกี้เธอเนี่ยหลอกนายมาน่ะและหลังจากนั้นนะครับผมภาพเนี่ยก็ตัดไปที่เลมี่แล้วก็เมกุมิที่ณตอนนี้นะครับผมยืนประจันหน้ากับไอ้ชายคนที่ชื่อเล็กกี้อยู่นั่นเองนะครับและหลังจากที่ตัวของเมกุมิเนี่ยรู้ว่าตัวของเลมี่หลอกเธอมานะครับเธอก็ได้ส่งสายตาที่อำมหิตใส่เลมี่ทันทีและต่อมาทางด้านเลมี่เองเนี่ยที่เห็นว่าหน้าของเมกุมิเนี่ยเริ่มแบบว่าโหดขึ้นมาแล้วนะครับเลมี่เนี่ยเขาก็เลยได้พูดกลับมาว่าทำไมถึงมีสายตาที่น่ากลัวแบบนั้นล่ะแต่ฉันเนี่ยไม่กลัวนายหรอกนะฉันเนี่ยกำลังเตือนนายและหลังจากนั้นนะครับผมทางด้านเมกุมิเนี่ยก็เลยได้พูดออกมาเลยนะว่าหุบปากและต่อมานะครับตัวของเล็กกี้เนี่ยเขาก็เลยได้หัวเราะออกมาฮ่าฮ่าและต่อมาเนี่ยตัวของเมกุมิเนี่ยเขาก็เลยได้มีการพูดต่อนะครับว่าเรากำลังเสียเวลาและหลังจากนั้นนะครับเขาก็เลยได้เรียกชิกิงามิออกมานั่นก็คือสุนัขศักดิ์สิทธิ์ของเขานั่นเองนะครับผมและภาพเนี่ยก็ได้ตัดไปที่ตัวของฮิกุรุมะ ที่ณตอนนี้เนี่ยเขานั่งแช่นะครับผมหรือว่าจะเรียกว่านอนแช่อ่างอาบน้ำอยู่ก็ได้นะครับผมตัวของยูจิเนี่ยได้พูดขึ้นมานะครับว่าอ่างอาบน้ำและฮิกุรุมะเนี่ยก็เลยได้มีการพูดต่อนะครับว่านายเป็นใครแล้วมาทำอะไรที่นี่และต่อมานะครับตัวของยูจิเนี่ยก็เลยได้พูดนะครับว่าเช่นเดียวกันกับนายอ่ะและหลังจากนั้นนะครับฮิกุรุมะเนี่ยเขาก็เลยได้มีการพูดกลับไปนะครับว่านายไม่เคยอาบน้ำในตอนที่นายใส่เสื้อผ้าของนายหรอและหลังจากนั้นนะครับผมทางด้านตัวของยูจิเนี่ยเขาก็เลยได้มีการพูดกลับไปว่าไม่อ่ะและตัวของฮิกุรุมะเนี่ยเขาก็เลยได้มีการพูดกลับมาเลยนะครับว่ารู้สึกดีกว่าที่ฉันเนี่ยคิดว่าซะอีกนะโอ้ใช่แล้วล่ะตอนที่ฉันเรียนอยู่ชั้นประถมเนี่ยฉันชอบวิชาว่ายน้ำตอนที่ฉันเนี่ยใส่เสื้อผ้าลงไปด้วยและหลังจากนั้นนะครับทางด้านตัวของยูจิเองเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกลับมานะครับว่าฉันรู้ว่านายเนี่ยหมายถึงอะไรและต่อมาทางด้านตัวของฮิกุรุมะเนี่ยเขาก็เลยได้พูดต่อนะครับว่าช่วงนี้ฉันไม่ค่อยสนใจอะไรมากดังนั้นฉันจึงท้าทายตัวเองให้ทำในสิ่งที่ฉันเนี่ยคิดว่าไม่ควรทำก่อนหน้านี้โดยทั่วไปแล้วฉันเนี่ยออกนอกลู่นอกทางในวัย30ของฉันนายคิดว่ามันตลกไหมและหลังจากนั้นนะครับทางด้านของยูจิเองเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกลับมาว่าใช่ฉันชอบมันนะแต่เล็กน้อยเท่านั้นนายเนี่ยฮิกุรุมะใช่ไหมและหลังจากนั้นนะครับผมทางด้านตัวของฮิกุรุมะเองเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกลับไปนะครับว่าใช่ถูกต้องแล้วแหละฉันเนี่ยแหละฮิกุรุมะและหลังจากนั้นนะครับทางด้านของยูจิเนี่ยเขาก็เลยได้มีการพูดต่อออกมาเลยนะครับว่าฉันต้องการที่จะพูดคุยกับนายและต่อมานะครับทางด้านฮิกุรุมะเองเนี่ยเขาก็เลยได้พูดกลับมานะครับว่าไม่เดี๋ยวก่อนสิอย่ารีบนักเลยฉันเนี่ยเป็นนักกฎหมายคุยกับฉันเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายนะครั้งละ 5,000 เยนต่อครึ่งชั่วโมงนะครับผมและต่อมาฮิกุรุมะเนี่ยเขาก็เลยได้มีการพูดต่อว่าฉันล้อเล่นน่ะฉันต้องการที่จะเปลี่ยนบทบาทและเล่นเป็นทนายตะกะเงินก็เท่านั้นเองและหลังจากนั้นนะครับผมทางด้านของยูจิเองเนี่ยเขาก็เลยได้มีการพูดกลับมานะครับว่าโอ้มีบางอย่างแปลกๆเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้นายได้คะแนน100คะแนนใช่ไหมและหลังจากนั้นนะครับผมยูจิเนี่ยก็เลยได้มีการพูดต่อว่าเขาไม่ใช่ผู้ใช้คุณไสยที่เกิดใหม่จากอดีตเขาเป็นผู้ใช้คุณไสยสมัยใหม่ที่มีวิชาคุณไสยที่ตื่นขึ้นแล้วนั่นหมายความว่าเขาอาจจะฟังฉันเราสามารถทำข้อตกลงกันได้และต่อมานะครับผมทางด้านของยูจิเองเนี่ยเขาก็เลยได้มีการพูดออกไปเลยนะครับว่าฉันขอพูดตรงๆเลยแล้วกันเราต้องการที่จะยุติในเกมคัดออกนี้หรือมากกว่านั้นเราต้องการที่จะลบล้างการบังคับฆ่าเราสามารถใช้100คะแนนของนายเนี่ยเพื่อเพิ่มกฎได้หรือไม่และหลังจากนั้นนะครับฮิกุรุมะเองเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกลับมาเลยนะครับว่าโอเค ฉันก็อยากจะพูดตรงๆด้วยเหมือนกันนะว่าฉันเนี่ยจะตอบว่าไม่และหลังจากนั้นนะครับยูจิก็เริ่มทำสีหน้าที่แบบว่าไม่ค่อยพอใจแล้วก็ได้มีการพูดกลับมาว่า นั่นคือเรื่องตลกด้วยหรือเปล่าและต่อมานะครับทางด้านฮิกุรุมะเองเนี่ยเขาก็เลยได้พูดออกไปเลยนะครับว่าไม่หรอกเกมคัดออกเนี่ยให้ความหลากหลายของความเป็นไปได้บางครั้งเนี่ยกฎหมายก็ไร้ประโยชน์แต่กฎของเกมคัดออกล่ะถ้าฉันได้รับพลังที่แท้จริงแล้วกฎก็เป็นจริงจะเกิดอะไรขึ้นหากผู้ละเมิดกฎเนี่ยโดนลงโทษตามกฎธรรมชาติโดยไม่มีข้อกล่าวหาดำเนินคดีหรือการพิจารณาคดีมันไม่ดีหรอฉันรู้ว่ากฎเกณฑ์ไม่สมบูรณ์แบบแต่ฉันต้องการรักษากลไกพื้นฐานของเกมคัดออกไว้ดังนั้นฉันจึงไม่อยากให้มันเนี่ยจบลงในเร็วๆนี้โดยเฉพาะกฎข้อ2และข้อ8ฉันต้องการเห็นคนเนี่ยโดนลบเทคนิคคำสาปอย่างน้อยเนี่ย1ครั้งนะครับผมซึ่งกฎข้อ2และข้อ8เนี่ยก็จะมีกฎอยู่ว่าผู้เล่นคนใดก็ตามที่ฝ่าฝืนกฎก่อนหน้านี้เนี่ยจะต้องถูกลบวิชาคุณไสยหรือว่าวิชาไสยเวทนะครับผมอันนี้ก็คือกฎข้อ2แล้วก็กฎข้อ8เนี่ยก็จะมีระบุไว้ว่าหากคะแนนของผู้เล่นยังคงเท่าเดิมเป็นระยะเวลา19วันผู้เล่นคนนั้นเนี่ยจะต้องถูกลบวิชาคุณไสยหรือว่าวิชาไสยเวทนะครับผมนี่ก็เป็นกฎที่ตัวของฮิกุรุมะเนี่ยอยากจะเห็นสักครั้งหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือกฎข้อ2และก็ข้อ8นั่นเองหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีข้อความเขียนระบุไว้ว่าและฉันคิดว่านั่นหมายความว่านายเนี่ยจะต้องตายและหลังจากนั้นนะครับผมทางด้านตัวของยูจิเนี่ยก็เลยได้มีการพูดกลับมานะครับว่านั่นเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมเกมคัดออกถ้าเรารอนานเกินไปทุกคนในประเทศนี้เนี่ยก็จะตายและหลังจากนั้นนะครับผมภาพเนี่ยก็ได้ตัดไปทางฮิกุรุมะฮิกุรุมะเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าฉันสงสัยว่ามันเนี่ยจะเป็นการฉลองความคงทนของเกมคัดออกและยูจิเนี่ยก็เลยได้สวนกลับมานะครับว่าฉันไม่เข้าใจส่วนนั้นจริงๆให้ฉันพูดอีกครั้งนะ ฉันจะต้องใช้100คะแนนของนายฮิกุรุมะและหลังจากนั้นนะครับยูจิก็เริ่มเร่งพลังไสยเวทของเขาขึ้นมานะครับผมแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มที่อยากจะต่อสู้กับฮิกุรุมะแล้วนะครับทางด้านฮิกุรุมะเองเนี่ยเขาก็เลยได้พูดออกมานะครับว่านายเคยฆ่าใครสักคนไหมรู้สึกดีขึ้นเกินคาดเลยแหละและหลังจากนั้นเขาก็เรียกชิกิงามิของเขาออกมานะครับผมซึ่งก็เป็นตัวเหมือนกับว่าเป็นแบบเหมือนคนอยู่ด้านหลังเขานั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นหน้าสุดท้ายของมังงะ Jujutsu Kaisen ตอนที่163นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันบ้างไหมตอนที่164เนี่ยออกมาแล้วและผมก็จะตามให้อย่างรวดเร็วเท่าที่จะเร็วได้เลยนะครับผมต้องขออภัยในความล่าช้าด้วยสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะครับผมแล้วก็ถ้ากดแล้วเนี่ยถ้าอยากจะติเตือนก็เหมือนเดิมเลยใต้คอมเมนต์นะครับผมสามารถติเตือนแนะนำได้เหมือนเดิมนะครับผมรับฟังทุกคนนะครับผมที่แนะนำเข้ามานะไม่ได้โกรธใครเลยนะครับผมตรงนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not.